วันนี้เป็นวันที่คู่บ่าวสาว ประกาศจะใช้ชีวิตร่วมกัน ใช้ชีวิตคู่นะฮะร่วมกันเนี่ย เอาละผมมี คาถาให้3ตัวเลยนะครับ3ตัวตรงๆเนี่ยแหละ คือคาถา3อ คืออแรกเนี่ย เจ้าบ่าวและเจ้าสาวเนี่ยต้อง ฟันฝ่าอุปสรรคนี้ออกไปได้นะฮะ คือ ออดทน อุปสรรคนานาประการจะเข้ามาในชีวิตของคู่บ่าวสาว เพราะฉะนั้นคู่บ่าวสาวเนี่ยจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคนี้ออกไปให้ได้ อที่สองคือออดกั้น ออดกั้นคืออะไร คือ ความโกรธ หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องอภัยให้กันและกัน เอาคาถาของหลวงพ่อดีเนาะมาใช้นะ คือทำอะไรก็ดีเนาะ ดีเนาะ ตัวที่สามเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญมากๆนะครับ คือออดออม ออดออมคือว่า คู่บ่าวสาวเนี่ยจะต้องตกลงกันว่า ใคร จะเป็นผู้เก็บ ใครจะเป็นผู้จ่าย ที่ผมมีประสบการณ์มาเนี่ยส่วนมากหน้าที่นี้นะ เจ้าสาวจะเป็นผู้ปฏิบัติ นะตัวนี้นะเพราะต่อไปเจ้าสาวก็จะมาเป็นผบ.บ้าน ของพวกเรานะฮะคือฝ่ายชายเนี่ยจะต้องบอกว่านี่แหละคือผบ.บ้านเราล่ะ เอาแค่นี้สั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไอ้คาถา3ตัวเนี่ย